อ่ะค่ะพี่น้อง ขณะนี้แม่ครัว โอ้น้ำบกหลายแล้วเด้อพี่น้อง ยังอยู่ทงหน้าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคำคำจักหน่อยแม่ครัวจังสิเข้าบ้าน เดี๋ยวคำจักหน่อยแม่ครัวจังสิเข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่นอยู่ไฮอยู่หน้าแม่ครัวกับโคกพี่น้องมานำคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮา มื้อนี้แม่ครัวมาพามาชมบรรยากาศทงหน้า นี่คือห้วยเนาะค่ะพี่น้อง ห้วยปลากล้วยนี่คือสระบัน ในทงหน้าแม่ครัวเนาะค่ะ สระนี่น้ำบกแล้ว สิประกาศลงน้องป่าบัตรละสามร้อยบ่ปีนี้ หกปีแล้วเด้อพี่น้องที่แม่ครัวบ่ อ่ะบ่ได้ลงจักเทียตะพัดมือจกมาเนาะค่ะ เอามือนี่แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของไผ หวยซองบาทเดียว งวดที่ผ่านมาฟันให้ ปู๊ตัวเดียวแม่นเป็นแม่นพี่น้อง เอาผู้ใดอยากกินก้อยปลา ลาบ หอยมือนี้แม่ครัวลง คุณปลาบ่อนพี่น้อง มือนี้แม่ครัวลงใส่ด่างได้ปลากี่เดือดใส่ด่างหน่อยเนาะค่ะ มาก้อยใส่หมดแดงโบ้คักอยู่เด้ <laughs> บ่ได้ลงน้องนี่เด้อพี่น้องน้องนี่ใหญ่โพดพูดลงน้องอยู่หอยพุ่นละ หวยซองบาทเดียว มาเบิ่งกัน งวดที่ผ่านมาเป็นจังได วิ่งบนล่างหกไม่ปักหลักบ่เข้าหกหนึ่งเต็มเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าที่หกหนึ่งเต็มเต็ม เข้าล่าง แม่นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ฝีมือจังไดจะมากระดอกกระแดแท้ ถ้าว่าคนชัยภูมิคือกัน ฟัน เลขคีกบนพะนะ สามพะนะ ป่าดึงเงียพี่น้อง ป่าดึงเงีย เพิ่นกินใบกล้วยเพราะว่าตัดใบกล้วยลง ตัดกล้วยไปขายก็เลยตัดใบมันลงให้ป่า คุณค่ะพี่น้องเพิ่นบ่อน ห่าวอยู่ได้ป่าเมื่อนี่ คลิปนี้แม่ครัวสิอัดไว้ถ้าไปออกมืออื่นเสาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าอัดตอนค่ำๆ อัดคลิปตอนค่ำๆอยู่ทงหน้าเอาบรรยากาศอยู่เฮียนเฮากับไปนั่งแต่อยู่ในห้องเนาะพี่น้อง เอาบรรยากาศเอาบรรยากาศทุ่งนา ส้ม ส้มทงน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ส้มทงน้ำกันโบ้ปากกัดอยู่ในห่วยกระบ่อนด้วยตัวละ โอ้ยกสะดุ้งใหญ่คือสิถือบักใหญ่ตามรถวะ สะดุ้งใหญ่แม่ครัวแก่ไว้แล้วพุ่นละนาฝนพุ่นละจังเสียวลงไหม เอา มาส่งบรรยากาศทงหน้าตัวพี่น้องพาพี่น้องมา เลาะให้เลาะหน้าจักหน่อยเปลี่ยนบรรยากาศ หวยซองบาทเดียว วิ่งบนล่างหกไม่ปักหลักเข่าที่ล่างหกหนึ่ง รอบนี้หวยซองบาทเดียวมาแล้ว เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาเบิ่งนำกัน ว่าจะเป็นตัวใด ก็แม่ครัวสิอัดคลิปไว้พี่น้อง มื้ออื่น แม่ครัวสิเก็บอย่าง ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็สิบ่ได้ใครเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยสิปล่อยคลิปยามมื้อแลง อัดคลิปไว้ยามมื้อแลงมื้ออื่นเช้าจังสิปล่อยคลิปนี้สิไปออกมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สิไปออกมื้ออื่นเช้าอย่าว่าอัด อัดแต่มื้อวานนี่คือมาปล่อยมื้อนี้ อัดขามขึ้นพี่น้องเพราะว่าหยัง มื้ออื่นหาเที่ยแม่ครัวบ่มีเวลา อัดคลิปให้พี่น้องแต่เช้ากับแม่ครัวก็สิปล่อยให้แต่เช้าแล้วก็สิไปเก็บอย่าง สวยๆมาจังสิมาต่อเนาะ อ่ะ มาเบิ่งนำกัน หวยซองบาทเดียวหรือว่าคนหลังเขา โอ้ฟันตัวเดียวเก่งอยู่ เก่งเก่งเก่ง ฟันให้ตัวเดียว ปลากินเงียพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เพิ่นมากินเงียบพวก เห็นบ่พี่น้อง พวก เพิ่นมากินใบกล้วย ตัดใบกล้วยลงให้ เพิ่นละมากินใบกล้วยบาดนี้ ปลาตะเพียน อ่า ซุ่มนี่ซุ่มแม่ครัวซิดขึ้นไปซุ่ม สองตัวโล หรือตัวละโลนี่ล่ะพี่น้อง อืม เพิ่นมากินอาหารพุ่น พุ่นน่ะเห็นโตพร้อมพุ่นพี่น้อง ปีพระลาดพระลาดอยู่พุ่น <laughs> เจ็ดปีแล้วเนาะโอ้หกปีแล้วเนาะปลาน้องนี่ที่แม่ครัวบ่ทันได้ลง ท่านได้สูบท่านได้คนท่านได้ตึกจักเทีย กะสิตัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้องพุ่นน่ะตัวใหญ่อยู่ดอก เพราะว่าแม่ครัวเอาเบ็ดมาซิดก็ได้สองตัวโลหรือว่าตัวละโลกว่า จังสิแม่พี่น้อง นี่ค่ะ เอา สิมาส้มแต่ป่าอยู่นี่บ่แม่ครัวเจ้าบ่ให้หมู่ข่อยเบิ่งตัวเลขบ่ปฏิว่าได้เนาะ <laughs> ให้เบิ่งอยู่ค่ะให้เบิ่งอยู่ โอ้คือตัวใหญ่แต่บัด หวยซองบาทเดียวโอ้ยบรรยากาศดีบ่พี่น้องพุ่น บรรยากาศดีมากเลย ทงหน้าแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องนี่ เอาใครอยากมาเยี่ยมมาเยียนก็มาได้เด้อค่ะ หวยซองบาทเดียว วิ่งบนล่างศูนย์ไม่ปักหลัก ราคาบาทเดียวหนึ่งแต่ว่าเก่งเก่งพี่น้อง รอบเมื่อกี้เพิ่นก็ฟันหกให้ รอบนี้เพิ่นฟันศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เอา รอบนี้หวยซองบาทเดียวฟันมาแล้วบนล่างศูนย์ตัวเดียวไม่ปักหลัก เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ใส่หลังงวดที่ผ่านมาเป็นจังได โอ้เฮ็ดจังสีก็ได้ตัวนี้แม่ จับมือเดียวเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ด ฟันมาหกเข้าที่หกหนึ่ง รอบนี้วันที่สิบหกธันวาหกเจ็ด รอบสุดท้ายของปีหกเจ็ด ฟันมาไม่ปักหลักศูนย์เม็ดเดียว อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณสำหรับอ่า อาจารย์ผู้ทรงตัวเลขแนวทางเขามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ผู้ทรงตัวเลขเขามาบ่ว่าสิเป็นคนชัยภูมิบ่ว่าสิเป็นหวยซองบาทเดียว อ่ะขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยน้ำใจไปนานๆร่ำรวยเงินทอง อ่ะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อค่ะพี่น้องอ่ะสำหรับอาจารย์ผู้ทรงตัวเลขเขามาหาแม่ครัว ให้ท่านเดินทางไปที่ไหนขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ